นี่นะจ๊ะ ดกมาก อันนี้เมื่อวานหนูก็เก็บไปกิน วันนี้ก็สุกอีก มันเริ่มแดงไปหมดแล้วจ้ะทุกคน นี่นะจ๊ะ สุกไปหมดแล้ว เราต้องเก็บ เพราะว่าแดดมันร้อน เดี๋ยวเย็นนี้ก็เก็บไปทำกับข้าวอีกจ้ะ ใส่ต้มยำอะไรบ้าง ผัดข้าวผัดอะไรได้หมด แล้วแต่เราจะทำอะจ้ะ อันนี้ต้นพริกก็กำลังจะแก่เต็มที่แล้วมั้ง เพราะว่ามันรวงไปเยอะเหมือนกันนะจ๊ะ ดู เพราะว่าหนูเพิ่งเปลี่ยนกระถาง เพราะว่ากระถางมันเล็ก ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นกระถางใหญ่ให้ แต่นางเหมือนจะตาย ดูดอกดาวเรืองสิจ๊ะทุกคน មើលដើមផ្កា ស្អាតអត់ นี่นะจ๊ะ ลูกใหญ่มาก อันนี้พันธุ์ใหญ่ พันธุ์อะไรไม่รู้ นี่ มันซุกซนอยู่ตรงนี้เยอะแยะไปหมดเลยจ้ะ ดู นี่นะจ๊ะ อัปเดตให้ดูจ้า ผลของการที่หนูปลูกเองนะจ๊ะ เดี๋ยวเด็ดใบก่อน อันนี้ก็เก็บไปกินบ้างแล้วจ้ะ ดกอยู่นะจ๊ะ ต้นเนี้ยดกมาก ดกไปถึง หนูไม่เด็ดยอดดิ หนูให้เลื้อยไปข้างบนไปเลย นี่นะจ๊ะ นี่อันนี้ต้นเพาะเองไม่ได้ซื้อ มีสองหน่อ ส่วนอันนี้ซื้อมาเหมือนกัน ต้นละ 15 โครนมั้ง ตอนที่ซื้อต้นเล็กๆอะ อันนี้ 20 โครน 20 ซื้อมา ตอนนี้ออกลูกออกผลเต็มเลยจ้า ดู เยอะมาก แต่มันยังไม่สุก อันนี้เต็มไปหมดเลย แตงกวาก็เก็บไปกินเมื่อวานแล้ว สามสี่ลูกนี่แหละจ้า ดู ไม่มีอะไรหรอกจ้า อัปเดตให้ดูเฉยๆว่าต้นมันโตแล้ว ตอนนี้กินได้ อันนี้ต้นมะนาวเหลืองจ้า มะนาวเหลืองที่ออกดอกตอนนั้นนะ ก็ดกอยู่นะจ๊ะ อันนี้ต้นมะระ หนูแซมไว้เฉยๆ มันก็ขึ้น แต่ไม่รู้จะออกดอกให้กินหรือเปล่า อันนี้ติดไปลูกหนึ่งแล้ว นี่ผักชีหนูเสียบไว้ยังไม่ขึ้น อันนี้ต้นผงชูรส <laughs> ไม่ผิดกฎหมายแล้วเนาะ อันนี้แก้วมังกร อันนี้หนูชำไว้เผื่อแฟนคลับมาเที่ยวบ้านก็ยกให้ อะไรแบบเนี้ย นี่นะจ๊ะ ตะไคร้ที่ตอนนู้นหน้าหนาวอะที่เพาะไว้ ตอนนี้ก็มีลูกมีหลานมานิดหน่อยก็โอเคอยู่จ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นพริกขี้หนูเล็กๆเลย หนูเอามาจากไทย เมล็ดมันนะ ซื้อมาจากไทย แล้วก็เพาะได้สองสามต้นนี่แหละมันขึ้น แต่มันก็ตายหมด อันนี้เป็นพริกขี้หนูยาว พริกเหลือง นี่นะจ๊ะ ก็ ลาไปด้วยมะเขือเทศนี่แหละเนาะ เพราะว่าวันนี้จะมาอัปเดตมะเขือเทศนี่แหละ เพราะว่ามันสุกแล้ว มันสุกไปแล้ว เราก็ต้องไอ้นั่น ส่วนดอกไม้อยู่ข้างนอกนั่นน่ะ ก็ร่วงไปหมดแล้ว เหลือแต่เมล็ดแล้วจ้ะ ร่วงไปหมดเลย นางร่วงไปหมด นี่นะจ๊ะ วันนี้ลมแรงมาก แค่นี้ก่อนนะคะ ลมแรง ดูลมสิ ลมแรงมาก